ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องเกษตรน้อมนำ นะครับ ช่องที่จะพาพี่น้องนะครับไปพบพ้อทางด้านการเกษตรต่างๆนะครับ มื้อนี้นะครับ เกษตรน้อมนำนะครับก็จะพาพี่น้องนะครับมา เก็บไข่หอยเชอรี่ นะครับ เพื่อจะไปเลี้ยง นะครับไปอนุบาล ไว้นะครับ แล้วก็จังลงในบ่อขุน นะครับ ซึ่งมองนี้นะครับเป็นลำห้วยสมปอย นะครับอยู่ เขตของตำบลค้อทองอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นลำห้วยที่ ใส่นะครับในด้านการเกษตรของพี่น้องบ้านสมปอยบ้านค้อทองนะครับละแวกนี้นะครับ ห่างออกจากนี้ไปนะครับก็อยู่ประมาณร้อยเมตร นะครับก็จะเป็นแม่น้ำซี่ นะครับ แม่น้ำซี่ไหลไปนะครับ อามือนี้นะครับก็ได้พอสมควรแล้วนะครับสำหรับ ไข่หอยเชอรี่นะครับที่ได้นำไปเพาะนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับคือไข่หอยเชอรี่ตามธรรมชาติ นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็คือนี่ครับ กรรไกรตัดกิ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งหอยเชอรี่ตามธรรมชาติที่เขา จับอยู่ นะครับที่เขาขึ้นว่างไข่ตอนกลางคืน นะครับตอนกลางเว้นก็จะลงไปในน้ำลึกนะครับ จะขึ้นเฉพาะตอนกลางคืน นะครับ นี่ครับ นะครับที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นผึ้งไข่ในมือขึ้นนะครับสีชมพูจะเห็นโดดเด่นชัดเจนครับ เวลาแนมไปนี่จะเห็นเป็นสีชมพูนะครับเก็บได้ง่าย นะครับ ตรงกลางภาพเลยนะครับ จะขึ้นตามลำต้นนะครับของต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับบ่ออนุบาลบ่อเพาะ นะครับการแตกไข่ของหอยเชอรี่ นะครับเพื่อจะได้นำลงมาขุน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งขั้นตอนของการเพาะเลี้ยงครับ ครับ หลังจากที่ เก็บไข่หอยมาแล้วนะครับก็จะมาถึงขั้นตอนการ เพาะนะครับ หอย และก็การอนุบาล นะครับ หลังจากที่เก็บมาแล้วนะครับก็ได้มา วางเรียงนะครับใส่ตะกร้า ถาด นะครับที่มีช่องว่าง นะครับที่มีช่องมีปองอยู่ ใต้ถาดนะครับ เพื่อที่จะให้หอยเวลาที่ แก่เต็มที่แล้วนะครับจะได้ขูลงนะครับไปบน กะละมัง นะครับซึ่ง ในกะละมังนี่ก็จะมี พืชน้ำนะครับที่ สามารถที่จะให้ไข่หอย ลูกหอยนะครับสามารถเกาะได้ นะครับ นี่ครับเป็นกระจับนะครับ จะมีรากของกระจับอยู่ นะครับซึ่งไข่หอยที่คูลงก็สามารถที่ เกาะแล้วก็กินเป็นอาหารได้นะครับของ หอยน้อยนะครับ นี่ครับ หลังจากเก็บมาเมื่อเช้านี้ นะครับ ถาดหนึ่งนะครับ กระมังหนึ่งนี่ก็จะตกอยู่ประมาณ หกสิบหั่งนะครับห้าสิบถึงหกสิบหั่งนะครับต่อ การเพาะหนึ่งรอบนะครับในขนาดของกระมัง ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ นี่มาอีกรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสี นะครับ จากสีอ่านี่ไข่มือขึ้นนะครับนี่ไข่มือขึ้น นะครับ นี่ มาเปรียบเทียบกับผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็จะ เริ่มขาว นะครับ นี่ครับตัวนี้มือขึ้น นี่ครับรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งถึงสิบมื้อ นะครับก็จะเริ่มเพาะ แตกออกนะครับ นี่ครับ พอแตกออกแล้วนะครับก็จะขูลงไปอยู่ในกระมังนะครับแล้วก็เกาะตาม ขอบกระมังนะครับ ตามขอบกระมัง ตามแหนนะครับที่ได้ว่างไว้ นะครับ นี่ครับ ผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง ก็สองอาทิตย์นะครับบ่อนี่ก็จะ สองอาทิตย์นะครับก็จะเริ่ม นะครับนี่ครับ เริ่มกินอาหารได้ นะครับก็จะเกาะกินตามพระปอด นะครับ นี่ครับ สองสัปดาห์อายุสองสัปดาห์ เต็มเลยนะครับ นี่ครับเกาะตามขอบกระมัง หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นโต เฉพาะอยู่ในกระมังนี่นะครับ ทั้งอยู่ข้างใต้อีกนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะได้ลงบ่อขุน นะครับ ซึ่งขั้นตอนการ บ่อขุนนะครับการลงบ่อขุนเดี๋ยวก็จะได้พาพี่น้องนะครับไป ติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไป นะครับ นี่คือโรงอนุบาลโรงเพาะ นะครับ หลังจากที่อากาศเริ่ม อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับ ไข่หอยก็จะเพาะได้ดี นะครับ ใส่กระมังนะครับหรือว่าอ่างน้ำ นะครับ ในการเพาะ นะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จังสิได้พาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่ง การ ขุนนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่ให้การติดตามรับชม นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ